ดูดวงชาวราศีพิจิก ไม่ต้องหวงหรอก ลงมาเกิดแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวก็กลับขึ้นไปครับ หนึ่งวันสวรรค์เท่ากับหนึ่งร้อยปีของโลกมนุษย์ในชั้นจตุมหาราชิกาเริ่มต้น เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตามันเพียงแค่แป๊บเดียว ท่านอย่าไปยึดติดกับทรัพย์สินเงินทองหรือสามีภรรยา ครับกับลูกกับใครใดทั้งสิ้นครับผมเรามีจิตเมตตาต่อทุกคนแต่ยังไงวันหนึ่งเราต้องจากกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องหวงหรอกนางฟ้าบนสวรรค์นะครับแค่ลงมาเกิดแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็กลับขึ้นไปแล้ว ในโชคชะตาของท่านเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าถือว่าเป็นเรื่องดี อย่าไปคิดว่าเจอเรื่องราวต่างๆเข้ามารุมเร้าแล้วไม่ดี ดีแต่ผมเขาเชื่อว่าบนสวรรค์ชั้นฟ้าถ้าไปเกิดเทวดาตายจากสวรรค์เนี่ยลงมาเกิดเป็นโลกมนุษย์เขาถือว่าเป็นแดนภพภูมิที่ดีมาก เพราะฉะนั้นถ้ามาเจอเรื่องราวร้ายๆบนโลกมนุษย์จะได้กลับไปบนสวรรค์แบบมีความสุข เอาดวงชะตาของนี้ทำบุญให้มากๆวงล้อแห่งวัฏจักรทำบุญจัดหนักจัดเต็มเพราะว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานะผมเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตาดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินประสบความสำเร็จ ดวงนี้จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองจะรวยรวยรวย เฮงเฮงเฮง ปังปังปัง นะบางคนบอกว่าเมื่อไหร่ล่ะ ท่านหมอซันบอกเลยนะ นะครับรับพลังบวกไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะดีเองท่านอย่ามัวแต่ไปเศร้าโศกซอยเศร้าเสียใจร้องไห้ไม่มีตังค์กินมาม่าเผลอๆบางคนมาม่าไม่มีจะกินเลย ผมอย่าไปเศร้าถ้าผมเศรษฐกิจไม่ดีเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาได้ใจเย็นๆก่อนสิครับก่อนอื่นสิ่งที่ท่านจะต้องทำคืออะไรครับรับพลังบวก ครับผมและจงเชื่อ นะครับเริ่มเสริมดวงชะตาเรื่องปาฏิหาริย์มันมีจริง ถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงชะตาท่านก็ต้องเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ ครับหาพระเครื่องสักองค์เนี่ยครับแล้วอย่างเช่นปางสะดุ้งมารเอามาใส่สักหนึ่งองค์ แล้วผมจะได้แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาจะจริงหรือไม่จริง เรามีพระพุทธอยู่ในใจดีที่สุดแล้วเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติเพราะฉะนั้นในโชคชะตาเนี่ยลงมาเกิดแป๊บเดียวเองนะผมแต่เราต้องรวยเดี๋ยวนี้รวยเดี๋ยวนี้คืออะไรครับคำว่าพอ ครับถ้าท่านมีรถเบนซ์เฟอร์รารี่คนอื่นเขาขับโอ้โหลัมโบกินี่ ครับผมเราก็เอาแค่นี้พอขับรถเบนซ์ก็พอแล้วไม่เห็นจะต้องขนาดนั้นมันจะเปลืองทรัพย์สินมากเกินไปครับใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ครับคำว่าพอเกิดขึ้นดวงท่านรวยทันทีแต่ดวงนี้นางหวง นางหวงท่านก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบไปปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันจะทำอะไรก็ต้องคิดถึงคุณงามความดี ถ้าไม่มีคุณงามความดีนางไม่หวงนางทิ้งเลย นะครับนางสวรรค์ชั้นฟ้านะนะครับถ้าท่านจะไปตกนรกภูมิปุ๊บนางทิ้งทันที เพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ฉันไม่ไปนรกภูมิหรอกนะ ฉันไม่เอาหรอกนะ ไปกาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ไปนรกฉิมพีฉันไม่เอาหรอกนะ ไปอุตตมหานรกกว่าจะเลื่อนขั้นไปฉิมพี โอ้โหไม่ได้ขุดไม่ได้เกิด เพราะฉะนั้นเราแวดระวังเป็นพิเศษนะครับผมในโชคชะตาคุณได้เจอพบผู้คนเยอะแยะมากมาย ทำไมหมอซันถึงบอกว่าทำไมระวังข้อนี้ เพราะว่าชาวราศีพิจิกเป็นยังไงครับ เกิดมาหล่อ เกิดมาสวย เกิดมาเซ็กซี่เย้ายวน ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลง ผู้ใหญ่รักโกหลง หนุ่มรักหนุ่มหลง พากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์ โอ้โห ดวงเนี่ย เสน่ห์แรงโคตร เป็นคนนะผม เขาเรียกเกิดมาชาวราศีพิจิกเนี่ย เกิดมาเป็นโดดเด่นนะ เกิดมาเป็นดารานักร้องนะผม แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันแล้วแต่ดวงของแต่ละคน แต่ว่าด้วยจิตใจที่มันโดดเด่นไปไหนเนี่ยมันดูเด่นไปหมดเลย แต่ว่าความสุขุม ลุ่มลึกเกิดขึ้นในชาวราศีพิจิกครับ เป็นคนขวานผ่าซากตรงไปตรงมา พอรู้จิตใจแล้วคนนี้มาไม่ดีครับ ยิ้มไม่ออกแล้ว ยิ้มไม่ออกแล้วทีเนี้ยครับผม เพราะฉะนั้นท่านจะยิ้มใครจะเป็นยังไงให้อุเบกขาอยู่ในดวงชะตา ก็คือปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะเป็นยังไงก็ช่าง เขาจะดีจะร้าย เขาจะชั่วจะเลว เขาจะไปสู่นรกภูมิ เขาจะทำอะไรครับผม รับหลังต่อหน้ารูปหัวรับหลังนะผมพูดอย่าง คนแบบนี้ท่านระวังอย่างเดียวนะผมไม่ต้องสนใจ เพราะว่าชาวราศีพิจิกเป็นคนตรงไปตรงมานั่นเองครับ แล้วมีมนต์เสน่ห์มาอย่างแรง เพราะฉะนั้นนางสวรรค์ชั้นฟ้าจึงหวงท่านเป็นพิเศษไงครับ ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆ ชาวราศีพิจิก
ดวงชะตาราศีพิจิกประจำเดือน ในเดือนนี้ชาวราศีพิจิกจะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิตแต่ด้วยพลัง และความมุ่งมั่น ที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณคุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ และพบกับโอกาสที่น่าตื่นเต้นได้ ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่างานที่ทำอยู่ไม่ท้าทาย เท่าที่ควรเหมือนกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่คุ้นเคยเกินไปแต่อย่าเพิ่งท้อใจไปเพราะในสัปดาห์ที่สองของเดือน จะมีโปรเจกต์ใหม่ ที่น่าสนใจเข้ามาทำให้คุณได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ตัวอย่างเช่นสมมติว่าคุณทำงาน ในบริษัทการตลาดแห่งหนึ่ง ช่วงแรกคุณอาจรู้สึกว่างาน ที่ทำเป็นแค่งานประจำที่ซ้ำซากแต่แล้ว ในสัปดาห์ที่สองบริษัทได้รับโปรเจกต์ใหญ่ จากลูกค้าต่างประเทศที่ต้องการทำแคมเปญการตลาดในประเทศไทย นี่เป็นโอกาสที่คุณจะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการวิเคราะห์ของคุณอย่างเต็มที่ ในช่วงกลางเดือนคุณจะได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้นำทีมในโปรเจกต์นี้ ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกกดดันบ้างแต่นี่คือโอกาสที่จะแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการบริหารจัดการและการทำงานร่วมกับผู้อื่นของคุณ คุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการประสานงานกับทีมงาน ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม แต่ด้วยความเฉลียวฉลาดและความสามารถในการปรับตัวของคุณ คุณจะสามารถนำพาทีมให้ผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี ในช่วงปลายเดือนผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์และคุณอาจได้รับคำชมเชยจากผู้บังคับบัญชาหรือลูกค้านี่อาจนำไปสู่โอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับมอบหมายงานที่สำคัญมากขึ้นในอนาคต ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของคุณจะมีทั้งรายรับและรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น แต่ด้วยการวางแผนที่ดีคุณจะสามารถรักษาสมดุลทางการเงินได้ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับรายได้พิเศษ จากงานเสริมหรือโบนัสจากการทำงานเช่น หากคุณทำงานในสายอาชีพที่มีค่าคอมมิชชั่นคุณอาจได้รับค่าคอมมิชชั่นพิเศษ จากยอดขายที่เพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนคุณอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นการซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ ที่จำเป็นหรือค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ที่ไม่ได้วางแผนไว้นี่อาจทำให้คุณรู้สึกกังวลเกี่ยวกับสถานะทางการเงินของคุณ แต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะในช่วงปลายเดือนคุณจะได้รับโอกาสในการเพิ่มรายได้อาจเป็นข้อเสนองานพิเศษ หรือโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจตัวอย่างเช่นคุณอาจได้รับข้อเสนอให้เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทสตาร์ทอัพแห่งหนึ่ง ซึ่งนอกจากจะเป็นรายได้เสริมแล้ว ยังเป็นโอกาสในการเรียนรู้และสร้างเครือข่ายใหม่ๆอีกด้วย สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักบริหารจัดการการเงินอย่างชาญฉลาด พยายามสร้างสมดุล ระหว่างการใช้จ่าย และการออมอย่าลืมสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน และหากมีโอกาสในการลงทุน ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีพิจิกที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการค้นพบตัวเอง ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกท้อแท้กับการเรียนบางวิชาที่คุณไม่ถนัดแต่อย่าเพิ่งยอมแพ้ลองปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ของคุณดูเช่น หากคุณเคยเรียนรู้ด้วยการอ่านหนังสือเพียงอย่างเดียวลองหาวิดีโอสอนออนไลน์ หรือเข้าร่วมกลุ่มติวเพื่อนดูคุณอาจพบว่าการเรียนรู้แบบใหม่นี้ช่วยให้คุณเข้าใจเนื้อหาได้ดีขึ้น ในช่วงกลางเดือนคุณจะได้รับโอกาสในการทำโครงงาน หรืองานวิจัย ที่น่าสนใจนี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการวิเคราะห์ของคุณตัวอย่างเช่น หากคุณเรียนด้านวิทยาศาสตร์ คุณอาจได้รับมอบหมายให้ทำโครงงานวิจัยเกี่ยวกับผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อระบบนิเวศในท้องถิ่น นี่เป็นโอกาสที่คุณจะได้นำความรู้ทางทฤษฎีมาประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริง ในช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมการประชุมหรือสัมมนาทางวิชาการ ซึ่งจะช่วยเปิดโลกทัศน์และสร้างเครือข่ายกับผู้เชี่ยวชาญในสาขาของคุณอย่าลังเลที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้เพราะนอกจากจะได้ความรู้แล้ว ยังอาจนำไปสู่โอกาสในการฝึกงานหรือทำงานในอนาคตอีกด้วย สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวน และเตรียมตัวแต่อย่าลืมพักผ่อน ให้เพียงพอด้วยการจัดตารางเวลาที่สมดุลระหว่างการเรียนและการพักผ่อน จะช่วยให้คุณมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้มากขึ้น ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีพิจิกที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้คุณอาจรู้สึกกังวลและท้อแท้แต่อย่าเพิ่งยอมแพ้นี่เป็นโอกาสที่ดีในการทบทวน และปรับปรุงกลยุทธ์ทางธุรกิจของคุณ ลองพิจารณาว่ามีอะไรที่คุณสามารถปรับปรุงได้บ้างเช่น หากคุณมีร้านค้าออนไลน์คุณอาจพบว่าการถ่ายภาพสินค้าของคุณยังไม่ดึงดูดใจลูกค้าเท่าที่ควรลองลงทุนในอุปกรณ์ถ่ายภาพที่ดีขึ้น หรือเรียนรู้เทคนิคการถ่ายภาพสินค้าให้น่าสนใจนอกจากนี้คุณอาจพิจารณาการทำโปรโมชั่นพิเศษ เพื่อกระตุ้นยอดขายเช่น การให้ส่วนลดพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าครบตามจำนวนที่กำหนดหรือการจัดชุดสินค้าราคาพิเศษ ในช่วงกลางเดือนคุณจะได้รับโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มช่องทางการขายใหม่ๆ อาจมีคนเสนอให้คุณร่วมทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องหรือคุณอาจได้รับข้อเสนอให้นำสินค้าของคุณไปวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าหรือแพลตฟอร์มออนไลน์ขนาดใหญ่